เพื่อนๆครับแน่นอนครับกับความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ของ Bitcoin เมื่อวานก่อนก็มีการปรับตัวขึ้นล่าสุดวันนี้ก็มีการย่อพักตัวลงมาถึงโซน สามหมื่นห้าพัน กว่าๆอาจจะเกินคาดมาเล็กน้อยครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ฟังนะครับการอยู่โซนหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้แนวโน้มของ Bitcoin จะเป็นยังไง ไปรับฟังกันเลยครับลุยสวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะโดยนี้ครับเพื่อนๆสิทธิพิเศษจากช่องของผมนะครับใครที่คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปเนาะเพื่อนๆจะได้เข้าห้อง LINE เทรดฟรีนะครับซึ่งผมมีการอัปเดตมุมมองสถานการณ์ต่างๆไว้ในนี้เช่นเดียวกันเนาะอย่างเมื่อวานนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับโซนของสภาพคล่องทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็โซนที่โซนที่เราจะโฟกัสกันเนาะซึ่งก็อยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นห้าพัน อย่างเช่นวันนี้ก็ได้มีการย่อปรับตัวลงมาแล้วนะครับอ่ะต้องบอกว่าห้องไลน์ของผมเนี่ยเหมาะกับใครนะหรือคนที่คลิกลิงก์โอเคของผมเนี่ยได้เข้าห้องไลน์ฟรีตลอดชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งก็เหมาะกับคนที่อยากจะวางแผนเทรดวันต่อวันนะครับแล้วก็แบ่งการแบ่งปันการปั้นพอร์ตให้แบบยั่งยืนเนาะแล้วก็เป็นการแชร์มุมมองต่างๆนะครับการแบ่งประสบการณ์ในการเทรดเนาะการคำนวณความเสี่ยงในการเข้าเทรดนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์นะครับทักแอดมินได้เลยเนาะว่าอยากเข้าห้องเทรดนะครับหรือจะทัก Discord มาก็ได้นะครับว่าอยากเข้าห้องเทรดอย่าลืมทำให้ครบเงื่อนไขต้องคลิกลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับย้ำว่าอันดับแรกต้องคลิกลิงก์ของผมเท่านั้นเนาะอ่ะซึ่งจริงๆเมื่อวานนี้ผมได้มีการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสภาพคล่องไปที่โซน สามหมื่นห้าพัน ในห้องไลน์ด้วยเนาะเมื่อวานนี้ผมอาจจะอัปเดตไม่ถี่ถ้วนนะครับก็คือผมให้โฟกัสแค่โซน สามหมื่นหกพัน เนาะสภาพคล่องแรกนะครับซึ่งก็เป็นการลงมาถึงแล้วแหละเนาะ สามหมื่นหกพัน กับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งล่าสุดนะครับการลงมาที่ สามหมื่นหกพัน ผมต้องบอกว่ายังไม่ได้มีนัยสำคัญในพฤติกรรมการกลับตัวมากมายนักนะครับเพื่อๆจะเห็นแท่งเทียนเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยมันยังคงเป็นแรงที่ปรับตัวขึ้นได้ไม่แข็งแรงมากมายนัก ผมจะเห็นได้ว่าการปรับตัวในรอบนี้เนี่ยครับมีไส้เทียนที่ทิ้งเอาไว้อยู่บริเวณแนวต้านสำคัญของเส้น อี เอ็ม เอ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วแหละสิ่งที่ผมรอนะครับก็อาจจะรอในฝั่งของสภาพคล่องไปเลยอย่างน้อยๆราคา Bitcoin อาจจะต้องมีการเกิด lower low เกิดขึ้นก่อนนะครับเราจะโฟกัสการเทรดหน้าเทรดนี้กันซึ่งเมื่อวานเราได้โฟกัสการเทรดแถวๆนี้เนาะประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าๆแต่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมจะเข้าเทรดก็ต่อเมื่อรอสัญญาณในการกลับตัวเนาะผมถึงจะมองว่าแต่ในเมื่อมันไม่ได้เกิดสัญญาณในการกลับตัวเราก็แค่ไม่เข้าเทรดแล้วก็เนี่ยครับโฟกัสจุดรอที่สองนะครับที่ผมได้ทำเอาไว้บอกว่ารอร่วงซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วผมจะยังมองว่าราคา Bitcoin อาจจะไม่สามารถปรับตัวได้สวยงามได้ก็เลยจะรอการ confirm ที่มันสวยงามรวมถึงถ้าผมเปิดมาดูใน time frame สิบห้า นาทีผมก็ไม่ได้เห็นสัญญาณ divergence เกิดขึ้นหรือว่าแท่งเทียนที่มันปรับตัวเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางเป็นระยะเวลานานไปหน่อยนะครับผมจะรอเขาย่อพักตัวอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าเราตีทำ trend line ในภาพระยะสั้นแล้วเนี่ยได้ว่าแนวต้านสำคัญเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะครับเพื่อนๆฉะนั้นราคามีการปรับตัวขึ้นไปได้ถ้ายังไม่ผ่านเขาจะปรับตัวลดลงมาอีกรอบหนึ่งก็ต้องรอดูครับว่าแถวๆเนี้ยหรือแถวๆ low เดิมเนี่ยจะเป็นการร่วงลงมาเพื่อทิ้งไส้เทียนเอาไว้ไหม ถ้าทิ้งไส้เทียนเอาไว้นะครับมันจะเป็นสัญญาณ confirm bullish divergence พร้อมแท่งเทียนในการกลับตัวฉะนั้นแล้วครับจุดแถวๆนี้แหละจะเป็นจุดที่ผมรอเนาะเพราะว่ามีสภาพคล่องที่โซน สามหมื่นห้าพัน ถ้วนรอผมอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX กับผมนะครับหรือใครที่มีบัญชี OKX อยู่แล้วอยากจะย้ายมาเทรดกับผมเนาะเพื่อนๆก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่ามีบัญชีอยู่แล้วแต่อยากจะย้ายมาเทรดยังไม่ได้มีบัญชีก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็แจ้งแอดมินว่าอยากมาเทรดได้เลยนะครับสามารถแจ้งได้ทั้งที่ ไลน์ และก็ใน Discord เนาะโอเคเรามาดูทิศทางของ Bitcoin กันบ้างนะครับก็จะเห็นว่าการปรับตัวขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าแต่เห็นว่าถ้าเป็นการนับ wave แล้วอาจจะมองเป็นการ sideway ขาสี่ triangle ตรงนี้เห็นไหมครับว่าการย่อลงมามันย่อได้ถึงช่วงโซน สามหมื่นห้าพัน เลยนะก็จะเห็นว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยเริ่มใกล้เคียงและอาจจะเป็นแนวโน้มนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่ลงมาขาสี่ตรงนั้นเนี่ยจุดรับสำคัญเนี่ยอยู่ในฝั่งของเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Daily ด้วยนั่นเองพร้อมทั้งจะเป็นในฝั่งของ Trend Line นะครับแนวโน้มขาขึ้นที่เราได้มีการ sideway กันมานานมากๆนะก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ sideway ตรงนี้เด้งตรงนี้เด้งนี่เด้งนี่ตรงนี้ทิ้งไส้เอาไว้นะครับตรงนี้อาจจะทิ้งไส้อีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับล้างสภาพคล่องไปก็คือไอโซน สามหมื่นห้าพัน อาจจะทะลุ trend line มานิดหน่อยและดีดตัวกลับขึ้นคืนแบบนี้นะครับอาจจะเป็นกรณีนี้เกิดขึ้นเนาะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นการนับ wave ก็อันนี้เราอาจจะรอนะครับลงขา C อยู่นั่นเองเนาะเพื่อจะขึ้น D แล้วก็ E หรือเพื่อนๆถ้าอยากจะมั่นใจหรือการ confirm จริงๆว่าโอ้โหผมผมจะรอการ confirm ว่าจะเป็นขา C จริงๆ เพื่อนๆอาจจะรอโฟกัสขา E ก็ได้นะก็คือรอให้ลงมา สามหมื่นห้าพัน แล้วเด้งขึ้นไปก่อนแล้วรอให้เขาร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งเป็นการ confirm การยก low ก่อนนะครับก็คือจะเป็นกรณีประมาณนี้นะจะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ ปึ๊บและเด้งขึ้นชึบแล้วก็ลงมา E เป็นการยก low เนาะ low นี้มา low นี้เพื่อนๆอาจจะรอเข้า low ตรงนี้เลยก็ได้นะครับก็จะเป็น low ที่เป็น ขา E นั่นเองนะครับก็เห็นว่าในภาพใหญ่ก็เป็นกรอบ sideway นะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยยังดูเป็นการยก low อยู่นะครับอันนี้ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยกันเนาะหรือในแนวโน้มต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้เป็นการ sideway ในกรอบของ triangle ก็ได้ถ้าเป็นการหลุด trend line ตรงนั้นนะครับเป็นการ confirm การปิดหลุดเลยครับเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆลงมาแบบเต็มๆแท่งเนี่ยหรือเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับถ้าปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งแท่งอะไรครับแอดก็เนี่ยเต็มๆแท่งแท่งแดงๆเต็มๆแท่งแบบนี้แบบไม่ทิ้งไส้เอาไว้ครับหลุด trend line ลงมาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงมานะครับที่รองรับราคาเอาไว้อยู่เนี่ยนะครับเราอาจจะได้มองเป็น triangle แล้วก็ได้นะครับอาจจะเป็นการร่วงลงมาถึงช่วงไหนครับก็จะเห็นได้ว่า target ถัดไปของขาสี่เนี่ยจะเป็นช่วงราวๆประมาณ Fibo ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับหรือราวๆประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน หรือจุดถัดไปเลยนะครับอันนี้อาจจะลงลึกหน่อยนะครับที่ Fibo ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แต่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นจุดที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ที่ราวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าๆโดยประมาณนะครับซึ่งผมก็ได้ทำนัยสำคัญไว้หมดแล้วเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้นะครับเห็นไหมว่าจุดที่ผมทำเอาไว้เนี่ยมันมีอยู่หลากหลายโซนด้วยกันฉะนั้นแล้วถ้าปิด confirm เต็มเต็มแท่งเมื่อไหร่เนาะปิด confirm เต็มเต็มแท่งเมื่อไหร่ครับแล้วก็โฟกัสทีละจุดนะครับอันนี้เห็นไหมครับว่าโซน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ย daily โซน สามหมื่นห้าพัน พอดีเป๊ะๆจะตรงกับสภาพคล่องพอดีนะครับ สามหมื่น ห้าพัน กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ส่วนถ้าเป็นการ confirm การปิดหลุดแบบเต็มแท่งนะ หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า รวมถึงปิดหลุด trend line เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็โฟกัสได้เลยว่าแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นนี้อาจจะเป็นการ confirm pattern ascending broadening wedge นั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้ปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งเนาะ เราก็ลุ้นในการกาวที่จะเป็น triangle นะ หรือ ที เอ็ม ที่จะ break ขึ้นต่อตามลูกศรสีเขียวๆเนี่ยนะครับ อ่ะ break ขึ้นต่อแบบนี้ก็คือลง A B C D E เนี่ยเป็นการยก low เนาะเนี่ย triangle เนี่ยครับ เพื่อนๆจะรอเข้าจุดนี้หรือจุดนี้ อันนี้ก็ตามสะดวกนั่นเองนะครับ เป็นจุดที่เราจะโฟกัสกันเนาะ จะรอเข้าขา C หรือขา E เนี่ยก็ตามสะดวกแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าผมจะมีแผนเทรดเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิก OKX แล้วก็เพื่อนๆ member อะไรกันเนาะ อ่ะ ทิ้งท้ายนะครับ ส่วนใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนาะ หรืออยากวางแผนเทรดทุกๆเหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลย ตกเพียงแค่วันละ สิบ บาท หรือเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ชำระผ่าน Shopee Pay โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เนาะ ใครใช้ iOS ก็เปิดผ่าน Safari นะครับ แล้วก็ค่อยเข้า YouTube ค่อยกดสมัครนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนเนาะ ระยะสั้นก็รอโฟกัสแล้วกันนะครับ ยังไงลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุย แล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวานมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ